สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เราก็พาเบบีมานั่งด้วยอีกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาแนะนำว่าวิธีการที่เบสจะสอนนะคะ น้องเอเดนในการแบบพัฒนาการหรือว่าการแบบซึมซับการเรียนรู้ต่างๆไปนะคะ ก็คือเราก็จะสลับกันไปนะคะ ด้วยการใช้ flashcard นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีแบบเรื่องราวนะคะ หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นแบบรูปร่างต่างๆ สัตว์ต่างๆ ตัวเลขตัวอักษรนะคะ คืออันนี้น้องสี่เดือนแล้วนะคะ เอาจริงๆก็คือ เรารู้ไม่รู้ว่าน้องจะเข้าใจไม่เข้าใจแต่เราให้เขาซึมซับกันรักการอ่านการเรียนรู้ไปนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เกี่ยวเมื่อวานอย่างเงี้ยก็จะใช้วิธีการเป็นคือเล่านิทานให้ฟังนะคะ ซึ่ง เราซึมซับให้เขาอะรู้จักรักการอ่านแล้วก็อ่าให้มีหนังสือให้มีการเรียนรู้อยู่รอบๆตัว แล้วก็จะเป็นการพัฒนาการเสริมพัฒนาการเขาได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือจะมีการเปิดเพลงพวกโมซาร์ท music ให้เขาฟังแล้วก็พยายามคุยกับเขาเยอะๆนะคะ อย่างน้องเอเดนเนี่ยค่ะพอ ตั้งกล้องปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบอัตโนมัติเลยก็คือเขาก็จะมองกล้องแล้วเขาจะชินแล้ว เพราะว่าแม่นี่ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปตลอดเลย แล้วก็เช้ามาทุกเช้าเบสก็จะคุยเอ้ยยิ้ม <laughs> เช้ามาทุกเช้าคือเราก็จะมานั่งคุยกันก่อน อันนี้คือตั้งแต่แบบเดือนสองเดือนทุกวันเลยนะคะ ก็คือเช้ามาเราจะมานั่งคุย คุยกันกับเขา เราไม่รู้เขาพูดอะไรก็อ๋อเหรอครับ ใช่ครับ อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็ จะคุยกับเรานะคะ แล้วก็จะเป็นการเสริมพัฒนาการไปด้วยนะคะ คุณหมอก็บอกว่าอ่าให้พ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่คุยกับเขาแล้วก็อ่า เล่านิทานนะคะ เล่นกับเขาเยอะๆนะคะ อันเนี้ยเขาก็จะชินและกับการที่เออเช้ามานะคะ เรามานั่งอ่านหนังสือกันมานั่งเรียน flashcard กันนะคะ มานั่งคุยกัน พอเจอกล้องเจออะไรปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยจะเล่นกล้องแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่อมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเออวิธีการที่เบสจะเสริมพัฒนาการน้องในช่วง สี่ เดือนเป็นยังไงนะคะ เอเดนยิ้มให้กล้องสิลูกเอเดนยิ้มให้กล้องสิลูก Today we're gonna learn about shapes. Okay, let's start with the first one is in red. What is this? This is an a circle. A circle is in red. And the second one is in blue. What is this? This is we we call it in an oval. Oval. The third one is in green. So it's a square.
And the fourth one is in blue. It's a rectangle. Can you say rectangle? The fifth one is, this is a moon picture. What we see, this shape is a crescent, crescent. And the next one is
ว่าไงครับ ชอบเหรอลูกเหรออืม อืมคุยอะไรครับ ว่าไงครับผมอืม เล่นของเล่นสนุกไหมลูก อืม ลูกใช้มือซ้ายหยิบก็ได้ลูก ลูกหยิบไม่ถึงเหรอ อืมอะไรลูกอ่ะ อืม อืม อ่ะลูกอ่ะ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 โอเค